หลากหลาย กินดิบได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะ กินดิบได้เนาะ ເປັນຫຍັງເຂົາກໍໄດ້ອັນນ່າ ເຫັດປວກແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍກໍໄປອົບກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັດອາທຸມອລີ ເຫັດປວກໂມລຸ ເຫັດປວກ ຊົນເຜົ່າລາຫູນີ້ເອີ້ນວ່າໂມລຸເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເນາະ ໂມລຸ ແລ້ວພາສາລາວເອີ້ນວ່າເຫັດປວກ ແລ້ວຄົນມາເຈີໜໍ່ ໜໍ່ເນາະ ອັນນີ້ໜໍ່ ຄົນລາວເຂົາເອີ້ນໜໍ່ບຸນ แล้วคนไทยเขาเรียกว่าหน่อไม้ไผ่ นี่หน่อไม้ไผ่ แต่วันนี้เราไม่เอานะ ตัวนี้ใหญ่ ກາບທັກທາຍ ແລະ ສະຫວັດດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ AB kamphalarhu ແລະ ສອງພໍ່ລູກເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຈົງໄພປ່າຄືເກົ່າ ແບບດຽວນີ້ເດິກແລ້ວເນາະ ເຮົາແບບມາເລາະເຂົ້າປ່າເບິ່ງວ່າຈວກມີຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ເຮົາໄປນຳກັນເລີຍ ມີຫຍັງແດ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ໄປເບິ່ງ ໄປຖາມພໍ່ລະມາ. ເອົາລະ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃຫ້ຄຸນພໍ່ໄປກ່ອນເນາະ ຄຸນພໍ່ໄປກ່ອນ. ໂອ້ ແນວໃດພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໆຄລິບທີ່ເຮົາໄດ້ເຮັດລົງໄປ ກໍພີ່ນ້ອງກໍໄດ້ເບິ່ງຢູ່ຕິ. ເອົາ ເຮົາໄປນຳກັນເລີຍເນາະ ໄປເລີຍ ມີຫຍັງແດ່ເຮົາໄປເລີຍ. ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນຄຸນພໍ່ຂຶ້ນໄປແລ້ວເນາະ ຄຸນພໍ່ຂຶ້ນໄປແລ້ວ. ນີ້ເປັນທຳມະຊາດ ເປັນຄືແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ວິຖີຊີວິດຂອງຊົນເຜົ່າລາຫູແທ້ໆເນີ. ອີພໍ່ບອກວ່າເຫັດອອກ ເຫັດນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຫັນແລ້ວນີ້ ພໍ່ເຫັນແລ້ວນີ້ ເຫັດອາທຸມອລີ ເຫັດປວກໂມລຸ ເຫັດປວກ ຊົນເຜົ່າລາຫູນີ້ເອີ້ນວ່າໂມລຸເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເນາະ ໂມລຸ ແລ້ວພາສາລາວເອີ້ນວ່າເຫັດປວກ แล้วคนไทยเรียกยังไงผมก็ไม่รู้นะ เอา คุณพ่อเก็บเลย ເອົາໃຫ້ອີພໍ່ເກັບເນາະ. เก็บเลย พอเก็บเห็ดนี้แล้วก็เราก็จะไปต่อนะ จะไปต่อเลย ทางไหนดี ท่านผู้ชมลืมบอก งาเปา วันนี้เราก็เอาปึงแก๊กมานะ พบกันงาเปา ปึงแก๊กมานะ แบกเราอันน่ะไปขออนุญาตจากอันน่ะ ชาวหนุ่มบางมาแล้วนะ อันนี้ปึงแก๊ก อันนี้มีใบทะเบียนนะ ไปเลย ไปต่อเลย โอเค ได้ยินเสียงนก ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงนก โอ้ ท่านผู้ชม เห็ดมีหลาย เห็ดนี่มีหลาย นี่ ที่นี่ก็อันหนึ่ง นี่ โอ้ ป่าผึ้งนี่อุดมสมบูรณ์มากเลย นี่ ป่าแถวนี้มีอุดมสมบูรณ์หลายอยู่พี่น้อง ได้เห็ดหนึ่งแล้ว พ่อไปนู่นละ พ่อไปละ โอ้ ได้ยินเสียงนกไหม เธอ พ่อไปกับปะเนา เนางาแม่ละปูเท ฮะ โอ้ ได้ยินเสียงนกท่านผู้ชม นกอะไร นกยางอะไรทำไมไม่รู้ ไปเลย นกไปละ โอ้ เรามาเจอหน่อเนาะ อันนี้หน่อ คนลาวเขาเอิ้นหน่อบุญ แล้วคนไทยเขาเรียกว่าหน่อไม้ไผ่ อันนี้หน่อไม้ไผ่ แต่วันนี้เราไม่เอานะ ตัวนี้ใหญ่มากเลย ไป เราไปต่อ พู้น คุณพ่อไปโน่นละ ไปเลย แล้วดู อ๋อ นี่กำลังซอกหาอยู่นะ เราจะเจออะไรบ้างไม่รู้ เราไปดู ไปเรื่อยๆ ดูนี่ท่านผู้ชม วิถีชีวิตเอาตัวรอดหนึ่งคืนนะเนี่ย ออกไปเลย โอ้ ลำบากมาก พู้นคุณพ่อไปพู้นละ อุ้ย เหนื่อยท่านผู้ชม ยังบ่จวกอะไรเลย เมื่อกี้จวกได้เห็ดปวกหน่อยหนึ่งเนาะ จวกเห็ดปวกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้จะกินข้าวแล้ว ให้อีพ่อนี่ซอกแบบแก้ไขสถานการณ์เนาะ เดี๋ยวนี้ผมจะกินข้าวแล้วนะ แต่ผมก็ไม่รู้อะไรจะกินเลย ไปดูคุณพ่อนางไปโน่นแล้ว โอ้ย ลำบากมากเลยวันนี้ ไม่เอาไฟฉายมา คุณพ่ออยู่ทางหลังกำลังซอกหาอยู่ ไปดูกันว่าคุณพ่อทำอะไร ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง คุณพ่อซอกอีหยัง โอ้ คุณพ่อกำลังตากหวายอยู่ อยากกินข้าวแล้ววันนี้ อยากกินข้าวแล้ว ให้คุณพ่อตากหวาย กินดิบได้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะ กินดิบได้เนาะ กินดิบได้เลย นี่วิธีที่ตัดคือแบบนี้ เหนื่อยแล้ว วันนี้เรามาทั้งวันเราเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ดูไปนะว่ามีอะไรบ้าง ดูไปเลย ไม่มีอะไร วันนี้เข้ามาป่าไม่เจออะไร โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เราหิวข้าวเนาะ จะกินข้าวเราเลยกินอันนี้หวาย หยวกหวายนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เมื่อยพี่น้อง เลาะป่ามาแต่ไกลแล้วมื้อนี้นะ แต่ก็ไม่ได้อิหยังเทื่อเลย แต่ว่าบ่เป็นหยัง เขาก็ได้อันน่ะ เห็ดปวกแล้ว จักหน่อยก็ไปอบกินเนาะพี่น้องเนาะ อร่อย อิ่มท้องแซ่บอยู่ โอ้ เมื่อยเพลียมันเนี่ย เดี๋ยวนี้ อีพ่อจงมาจอยเมื่อไหร่พ่อมัน เอา เรากินอันนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะไปต่อนะ ไปต่อว่าเราจะได้อะไรบ้าง เราสิได้แม่นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไอ้ไม่ได้ทุกงานนะมาสิ <laughs> แกก็ไปเยอะกันปะ ไปเลยท่านผู้ชม เมื่อยแล้ววันนี้ เมื่อยแล้ว ไป แต่เราก็ไปเลย ไปต่อ พอเป็นไงปองหอมมาถูกปะ วันนี้ทำไมลำบากอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย ยังไม่เห็นอะไรเลย ฮะ ไม่ถ่ายอะไรกัน คุณพ่อบอกว่ามีไฟฉายดีอันนึงนะ เดี๋ยวจบ เดี๋ยวกันแป๊บนึงนะ โอเคท่านผู้ชม แบบคุณพ่อมีไฟฉายไอ้หนึ่งอันนะ แต่คุณพ่อก็ไม่บอก โอ้ คุณพ่อนี่ อีพ่อนี่บ่บอกเว้ย ไป ไปเลย เหนื่อย ไปงานก็ไกล พอลงมาพี่ทาง ไปกันเลยเนาะ มา ไปเลยนี่คุณพ่อเลย ไปต่อเรื่อยๆ จะทุกจะปอกำลังซอกซองอะไรทำไมอยู่นะ บางทีเจอตัวนกนี่เราก็เอาปืนแก๊กมายิง ในได้กินแหละ ถ้าว่าจวกนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอเค ไกลเลยอยู่ ไปเลย ไม่เห็นอะไรนะท่านผู้ชม นี่ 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 เขามาจวกแมงมุมยักษ์ แมงมุมอันหนึ่ง คลิปที่แล้วเขาก็ได้เอาลงแล้วนี่เนาะ นี่มันเป็นขึ้นมานี่พี่น้อง โอ้ มันหนีละ แมงอันนี้กินได้เนาะ ถ้าว่ามีหลายเอาไปจึง เอาไปคั่วก็ได้เนาะ ไป ไปเลย คุณพ่อไปไต่ดิพุ่นละ พุ่นเลย ฮะ โอ้ ดูนี่ เราเข้าในป่าเลยเห็นแมงกะเบือตัวหนึ่ง โอ้ แต่บ่ทัน โอเคท่านผู้ชม คุณพ่อกำลังไต่อยู่นะ ว่าจะได้อะไรบ้างไม่รู้ นี่ดู โอ้ ท่านผู้ชม ทีนี้เฮาเห็นแมงกำเบือยักษ์อันหนึ่งเนาะ ดูนี่ท่านผู้ชม ดูนี่ นี่ โอ้ บินไปแล้ว โอ้ ดูนี่ เห็นบ่ โอ้ นี่ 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 โอ้ เห็นบ่แสง โอ้ ของสิใหญ่สุด ดูนี่ โอ้ แมงกำเบืออันใดท่านผู้ชมนี่นะ ดูนี่ ปองแล้ว ปองแล้ว แล้วครับ ปองแล้ว โอ้ ตายยา โอเค ปองครับ เดี๋ยวนี้เราก็เดินไปต่อนะท่านผู้ชม โอ้ คืนนี้ไม่จวกอะไรเลยท่านผู้ชม ยังไม่ได้จวกอะไรเลยนะ นี่คุณพ่อชอบ โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เฮาก็เมื่อยเนาะ เลาะมาแต่ไกลก็เมื่อยแล้ว ก็การเอาชีวิตรอดอยู่ในป่าเนี่ยก็มันเป็นคือแบบนี้แหละพี่น้อง บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ได้ซี้นะ ก็เลยบ่ฮู้แนวสิว่าเนาะ แบกมามื้อนี้เฮาก็บ่ได้หยัง ข้าวก็อยากกินซื่อละ แนวใดก็ ถ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ อันน่ะ ข้าพเจ้าเด้อเนาะ แล้วก็ละมา แบกเป็นกำลังใจให้เฮา อันน่ะ สองพ่อลูกเฮานี่ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ คลิปนี้ก็คือสิมีประมาณนี้แหละ แต่ว่ามาคืนนี้บ่ได้หยังเลย โตฮอกโตเฮงแม่นหยังก็บ่เห็นเนาะ แล้วมื้อหน้าเฮาสิไปเบิ่งใหม่ แนวใดก็ ถ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนอะ บ๊ายบาย ไปละ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ